ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชา Software Engineering นะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับ System Modeling นะครับหรือว่า แบบจำลองระบบนั่นเอง ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับมาดูกันก่อนว่าวันนี้มีหัวข้ออะไรบ้างนะครับหลักๆเลยเนี่ย ข้อแรกนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของแบบจำลองบริบทนะครับ Context Model นะครับ อันต่อมาก็คือ Interaction Model หรือว่าแบบจำลองปฏิสัมพันธ์ เพื่อที่ทำให้รู้ว่า สิ่งต่างๆที่อยู่ในระบบนะครับมันมี interaction กันยังไงนะครับระหว่าง ส่วนที่อยู่ในสิ่งที่เราจะพัฒนาขึ้นมาหรือว่าสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมามันไป มีปฏิสัมพันธ์กับ สิ่งอื่นๆที่อยู่รอบข้างนั้นนะครับเป็นยังไง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแบบจำลองโครงสร้างอันนี้ก็จะพูดถึงแบบจำลอง อที่ทำให้เรา ในฐานะของอนักพัฒนาก็ดีนะครับหรือว่าเป็น user ก็ดีเนี่ยได้เห็นว่าโครงสร้างของ สิ่งที่เราจะสร้างหรือว่าซอฟต์แวร์ที่เราจะสร้างนี่เป็นยังไงนะครับแล้วก็อันถัดมาเป็นแบบจำลองพฤติกรรม ก็คือทำให้ user เห็นว่าซอฟต์แวร์จะมีพฤติกรรมตามที่เขา ตั้ง เป้าหมายไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยในอนาคตนะครับ หรือปัจจุบันนี้อาจจะเริ่มต้นบ้างแล้วก็คือการพัฒนาแบบ Model Driven Engineering ก็คือในอนาคตเนี่ยเราจะไม่ไม่อาจจะไม่ต้องเขียนซอฟต์แวร์ โดยการ coding มากนักนะครับก็คือสร้างต้นแบบเป็นแบบจำลอง แล้วก็ให้ซอฟต์แวร์เนี่ยมัน แปลนะครับแปลภาษาจากแบบจำลองเนี่ยให้กลายเป็นโค้ด แล้วก็โค้ดตัวนี้ไป run ถ้ามี bug เราก็ไป แก้โค้ดนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้ซอฟต์แวร์ที่สมบูรณ์ ด้วยความรวดเร็วนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็อาจจะมีบ้างแล้วนะเช่นภาษาบล็อกหรือภาษาอะไรที่ ให้เราลากวางแล้วก็กำหนดเงื่อนไขแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อาจจะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งมาช่วย generate เป็นโค้ดอาจจะเป็นโค้ดด้วยภาษาที่เราคุ้นเคย นะครับหรือโค้ดที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาที่เรารู้จักก็ได้นะครับจากนั้นก็ส่งไปรันบน แพลตฟอร์มใดๆก็ได้นะครับ ทีนี้ทำไมทำไมเราถึงต้องสร้างแบบจำลองระบบนะครับ เพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเวลาเราคุยกันเรื่องของการสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นระบบ ระบบคืออะไรระบบก็คือ อ่าการที่เรา นำเอาวัตถุหรือว่าซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราจะสร้าง รถยนต์ขึ้นมาสักรุ่นหนึ่ง รถยนต์คันนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับ พอเราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราก็คงไม่ได้จอด เอาไว้โชว์อย่างเดียวใช่ไหม เราก็ต้องเอาไปวิ่ง ทีนี้วิ่งที่ไหนก็คือต้องวิ่งบนถนนนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำให้สินค้าของเราเป็นที่นิยมหลากหลายเนี่ยเราก็ต้องวิ่งบนถนนจริง โดยในสภาพจราจรจริงดังนั้นสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมองถึงอะไรครับ เราก็ต้องมองถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วใช่ไหม เราอาจจะเรียกว่าเป็นระบบ จราจรนะครับ หรือระบบขนส่ง หรือเราต้องการจะผลิต สร้างเป็นรถไฟขึ้นมาสักรุ่นหนึ่ง เราก็ต้องดูว่าการขนส่งระบบรางในบ้านเราเนี่ย เราจะเอารถไฟไปวิ่งบนรางขนาดเท่าไหร่นะครับ รับน้ำหนักได้กี่ตัน มีไฟฟ้าหรือไม่มีไฟฟ้าพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษา ระบบที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยให้รอบคอบเสียก่อน ก่อนที่จะสร้างระบบใหม่ๆขึ้นมานะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเรามองอกลับมาในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เวลาเราไปเห็นการออกแบบซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะมักจะออกแบบในเชิง ที่เรียกว่าเป็นกราฟิก เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าในบางครั้งเนี่ย การที่เราจะไปเก็บ requirement จาก user หรือเราจะดีไซน์ให้กับโปรแกรมเมอร์ได้เอาไปเขียนเป็นโปรแกรมเนี่ยมัน ถ้าอ่านเป็นภาษาธรรมชาตินะครับ มันก็จะค่อนข้างอ่าน ใช้เวลาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า เราใช้ภาษากราฟิกง่ายๆ ที่เข้าใจได้ง่ายๆ ทุกชาติทุกภาษาเข้าใจได้ตรงกันเนี่ย เช่น เป็น Unified Modeling Language หรือว่าเป็นภาษา ยู เอ็ม แอล เนี่ย เราก็ไม่ต้อง อธิบายอะไรมากนะ เพราะว่ากราฟิกมันมันจะบอกอยู่แล้ว บอกเรื่องของ timing บอกเรื่องของ state หรือว่าบอกเรื่องของ use case อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเนี่ย ถ้าเราเคยผ่านมาเราจะเห็นว่าแบบจำลองที่เป็นกราฟิกเนี่ย จะทำให้นัก นักวิเคราะห์ นักออกแบบ และก็นักสร้างเนี่ย สามารถทำความเข้าใจระบบได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดแบบจำลองของเรามันออกมาดีเนี่ย มันจะสามารถทำให้สื่อสารกับลูกค้าได้ดี ได้รวดเร็ว และก็ได้ตรงประเด็นมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามีแบบจำลองอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว สิ่งแรกเลยนะครับ แบบจำลองของเราเนี่ยควรจะอธิบายระบบที่มีอยู่แล้ว นะคือในช่วงที่เรากำลังไปทำ requirement engineering หรือว่าในช่วงที่เรากำลังไปเก็บ ความต้องการจาก user มาเนี่ย เราก็ควรจะไปเก็บเอาข้อมูลรอบด้านมาก่อน เช่น ใน ไอตัวที่เราจะสร้างเนี่ย เช่น อย่างที่ยกตัวอย่างตะกี้ เช่น เราจะสร้างรถยนต์ขึ้นมาสักคันหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องไปเก็บข้อมูลก่อนว่าถนนในประเทศที่เราจะสร้างเนี่ย เขาให้วิ่งซ้ายหรือขวานะครับ พวงมาลัยควรจะอยู่ซ้ายหรือขวา รถยนต์มี จำกัด ซี ซี ไหมนะครับ ขั้นสูงขั้นต่ำ รถยนต์ กำหนดความเร็วขั้นสูงขั้นต่ำไหมนะครับ ต้องมีป้ายทะเบียน ต้องมีไฟแสงสว่าง มีไฟบอกอาการเลี้ยวการอะไรไว้ที่ตำแหน่งไหนเนี่ย ตรงนี้นะครับเราต้องไปศึกษาศึกษาระบบที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ถี่ถ้วน แล้วก็วิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันต้องไปเข้ากันได้กับระบบเดิมที่มีอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่วิเคราะห์ตรงนั้นเนี่ยอยู่ๆเราก็สร้างอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ มันก็ไม่สามารถ เอาไปใช้งานจริงได้นะครับ ทีนี้พอเราวิเคราะห์ระบบเดิมเสร็จแล้วนะครับ ระบบที่มีอยู่เนี่ย เราก็ต้องวิเคราะห์ระบบใหม่นะครับ แล้วก็ต้องสร้างแบบจำลองของระบบใหม่ ซึ่งตรงเนี้ย ก็จะเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีมาก่อน ใช่ไหมเพราะว่าการที่เราจะพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือเราต้องสร้างอะไรที่มันไม่มีมาก่อน ไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องอมีเขาเรียกอะไรแบบจำลองอะไรที่ทำให้คนทุกๆคนที่เข้ามาเกี่ยวเนี่ย เรียกว่าเป็น stakeholder ทุกๆคนเนี่ยได้เห็นภาพ ในอนาคตที่ตรงกันนะครับ ทีนี้การที่เห็นภาพในอนาคตที่ตรงกันเนี่ยถ้ามันเห็นได้ยากเนี่ย มันก็ยากที่จะเห็นได้ตรงกันใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้อง มีวิธีการนะครับ เพื่อที่อธิบายทุกๆอย่างให้กับ stakeholder ทุกๆคนเนี่ย ได้เห็นภาพรวมว่าอนาคตเนี่ยเราจะมีวัตถุนี้นะครับ หรือว่ามีซอฟต์แวร์นี้ขึ้นมา หรือ หรือใช้เพื่อแลกเปลี่ยนในการเขียน proposal ของระบบนะครับ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของการเขียน proposal มันก็จะมี สอง ตัวใช่ไหมตัวแรกก็คือสิ่งที่ user เนี่ย เขาอยากได้เป็นภาพรวมๆนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ proposal เป็นตัวที่ นักพัฒนาหรือว่าทีม develop เนี่ยเขียนขึ้นมาเพื่อเป็นสัญญาในการส่งมอบงานว่า ถ้าจะได้ output ตามนี้เนี่ย รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ ตามเงื่อนไขซึ่งสอง สองอย่าง proposal จากฝั่ง ผู้ใช้นะครับกับ proposal จากฝั่งของผู้พัฒนาเนี่ยจะต้อง ตอบสนองซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อเพื่อเอาโมเดลที่เราออกแบบเนี่ยนำไปเป็นเอกสารระบบนะครับสำหรับการ implement ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการ design analysis แล้วก็การเขียนโปรแกรมรวมไปถึงการ test ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราออกแบบได้ดีนะครับ ออกแบบได้ดี มันจะช่วยอะไรก็คือในอนาคตนะครับ เราจะมีเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ประเภทที่เป็น Case ทู นะครับ Computer Aid Sys Software Engineering นะครับ Case เนี่ยย่อมาจาก คอมพิวเตอร์ใช่ไหม Computer A I D E D ก็คือแปลว่าช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ Software Engineering ก็คือ case tool พวกนี้เนี่ย ก็จะเอาสิ่งที่เราวาดเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นไดอะแกรมต่างๆเนี่ยมา generate เป็นโค้ด ให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยประหยัดเวลานะครับ มันประหยัดเวลาในการ coding แต่อย่าลืมว่าในบางครั้งเนี่ย การเขียนไดอะแกรมเนี่ย เวลาคอมพิวเตอร์มัน generate คอมพิวเตอร์มันอาจจะ generate ออกมาเป็นชื่อตัวแปรชื่ออะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนตรงนี้นะครับ เราก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจนิดหนึ่ง เคยเจอนะครับในบางบาง บาง tool เนี่ย generate ออกมาเรียกว่าแทบจะ อ่านทำความเข้าใจได้ยากมาก แต่ถ้าเราคุ้นเคยกับ case tool พวกนี้ได้เนี่ย เราสามารถที่จะ custom ใหม่หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับแต่งให้ให้มันสร้างโค้ดที่ เราอ่านได้ง่ายนะครับ เราสามารถ debug ได้ง่าย ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้เรา ประหยัดเวลาในการสร้างมากๆนะครับ เช่นเราวาด class diagram แล้วก็สั่งให้มัน generate code ออกมานะครับ มันในที่นี้ก็คือ case tool เนี่ย ก็ generate code ออกมา เราก็จะได้โค้ดออกมาที่ตรงตามที่เราวาด class diagram ในทันที อันนี้ก็จะประหยัดเวลานะครับในการเขียน source code โดยเฉพาะบางคนถ้าเกิด ไม่ค่อยคุ้นกับภาษาต่างๆเนี่ย จะตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัวเปิดประตูเราไปสู่ภาษาใหม่ๆนะครับทำให้เราเขียนโค้ดในภาษาใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามองว่า เราจะสร้างแบบจำลองโมเดลเนี่ย เราจะมี กี่มุมมองหรือว่ากี่ perspective เพราะแน่นอนว่า ใน stakeholder เนี่ยหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการออกแบบระบบ หรือว่าสร้างระบบ หรือว่าสร้างซอฟต์แวร์ หรือสร้าง อะไรขึ้นมาสักชิ้นนึงเนี่ยมันจะมีคนหลากหลายใช่ไหม เช่นคนที่เป็น user คนที่เป็นนัก สร้าง คนที่เป็นนักทดสอบนะครับ พวกนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ามุมมองของแต่ละคน ทีนี้มันมีมุมมองอะไรบ้างนะครับ ที่เราควรจะให้ความสนใจ อันแรกคือมุมมองจากภายนอก มุมมองจากภายนอกเนี่ยอย่างที่ยกตัวอย่างก็คือ ถ้าจะมีรถยนต์คันหนึ่งมาวิ่งในในถนนเนี่ย สิ่งแวดล้อมนะครับ หรือว่าสภาพแวดล้อมที่เอารถยนต์คันนี้มาใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง หรือ หรือถ้าเราสร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมาตัวหนึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้มันจะไปรันบนคอมพิวเตอร์เนี่ย คอมพิวเตอร์ควรจะมีอะไรไว้รองรับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้บ้างนะครับ เช่น มีฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ มี ซี พี ยู แรงแค่ไหนนะครับ มีหน่วยความจำเท่าไหร่ หรือมีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตจะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบต่อถาวรหรือ ต่อเฉพาะบางครั้ง พวกนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองจากภายนอกทำให้เราเห็นว่าไอ้ซอฟต์แวร์ที่เราพัฒนาเนี่ยมันไปทำการปฏิสัมพันธ์หรือมันไปอาศัยอยู่ในระบบข้างนอกเนี่ยยังไงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นมุมมองที่เรียกว่าเป็นมุมมองปฏิสัมพันธ์ หรือว่าการ interaction ระหว่างซอฟต์แวร์ของเรากับ สภาพแวดล้อมภายนอก รวมทั้ง ชิ้นส่วนภายในของซอฟต์แวร์ที่มันจะตอบสนองกันเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยมีรถยนต์คันหนึ่ง รถยนต์คันนี้เนี่ยนอกจากวิ่งไปบนถนนแล้วเนี่ยต้องมีอะไรครับ มีคนขับ การที่รถยนต์คันนี้ไป interaction หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับถนนครับ ถนนก็อาจจะมีอะไรนะ มีไฟเขียวไฟแดงใช่ไหม มีไฟจราจร มีทางแยกนะครับ มีป้ายจราจร ป้ายจราจรเช่นบอกทางโค้งอะไรพวกนี้ รถก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์หรือว่ามี interaction กับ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 ถนนกับไฟสัญญาณ ส่วนถ้าถ้าเป็นส่วนประกอบภายในระบบก็เช่นอะไรครับ เช่นคนกับรถเนี่ยเป็นส่วนประกอบซึ่งกันและกันใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่มีคนเข้าไปนั่งในรถเนี่ยก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนได้ หรือต่อให้เป็นระบบอัตโนมัติเนี่ยก็จะต้องมีระบบที่เรียกว่าโต้ตอบระหว่างป้ายจราจรและมาควบคุมรถ เพราะฉะนั้นคนเนี่ยต้องควบคุมรถตามป้ายจราจรหรือตามไฟแดงพวกนี้นั่นก็เป็น interaction ภายในใช่ไหม interaction ภายในกับ interaction ภายนอกก็คือรถวิ่งไปบนถนน ทีนี้พอพอเรามองตรงนั้นออกแล้วนะครับ ขั้นต่อมาเราคือเราก็ต้องมองมุมมองโครงสร้าง หรือว่าเป็น structural ก็คือโครงสร้างของรถเนี่ยประกอบได้อะไรบ้างนะครับหรือถ้าเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเนี่ยซอฟต์แวร์ควรจะมีอ่า component อะไรบ้างที่อยู่ในนั้นนะครับ มันสามารถที่ทำให้เราอธิบาย organization ทั้งหมดของระบบนะครับ หรืออธิบาย database หรือฐานข้อมูลหรือโครงสร้างข้อมูลของระบบนั้นๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือมุมมองเขาเรียกมุมมองพฤติกรรม หรือว่า behavioral นะครับ perspective ตรงนี้เนี่ยจะอธิบายการทำงานของระบบ เช่นรถยนต์เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอไฟแดงเจออาจจะไฟเจอไฟแดงก็ต้องหยุดใช่ไหมแต่เจอไฟเหลืองทำไงครับ เจอไฟเหลืองอ่าหรือเจอไฟเขียวทำไง ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น behavioral หรือว่าเป็นพฤติกรรมอ่าที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หรือเช่นง่ายๆเราเราจะทำอ่ามีตึกหลายๆชั้นเนี่ยเราก็จะมีอ่าตัวที่เรียกว่าลิฟต์ใช่ไหมลิฟต์นี้ก็มีคนขึ้นลงแล้วตึกเราแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เรากดลิฟต์ขึ้น หรือเราเรียกลิฟต์พวกนี้ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นระบบของเราก็ต้องมีการตอบสนองต่อการใช้งาน เช่นเรากดปุ่มลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลง หรือไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อย่างเงี้ยเราก็ต้องสามารถที่จะทำให้ลิฟต์ของเราเนี่ยมันตอบสนองต่อระบบได้ ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบจำลองพฤติกรรมนะครับรูปแบบจำลองแบบ dynamic เนี่ยเข้ามาช่วยอธิบายนะครับให้ user หรือให้นักพัฒนาเนี่ยเข้าใจได้ตรงกัน ซึ่งตรงนี้เองนะครับเราก็จะมีเครื่องมือที่คอยช่วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือที่เรียกว่า ยู เอ็ม แอล Unified Modeling Language เนี่ยเข้ามาช่วย ซึ่ง ยู เอ็ม แอล เองเนี่ยก็จะมีแผนภาพหลายๆแบบนะครับ หรือว่าเป็นมีไดอะแกรมหลายๆแบบใช่ไหมไดอะแกรมเราเรียกว่าแผนภาพ เช่นแผนภาพกิจกรรม แผนภาพกิจกรรมเนี่ยมันก็จะแสดงกิจกรรมที่ ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ หรือว่าการทำงานของซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อที่จะในการประมวลประมวลผลข้อมูล หรือแผนภาพ use case แผนภาพ use case เนี่ยใช้อธิบายระหว่างระบบและก็สภาพแวดล้อม เช่นระบบ อ่าเรามี เช่นสมมติระบบอ่า elevator หรือบ้านเราเรียกลิฟต์ใช่ไหม ลิฟต์เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ามีเรียกลิฟต์อ่ากดขึ้น กดลง อ่าเรียกเรียกลิฟต์นะครับ เรียกลิฟต์อ่าเรียกลิฟต์ก็มีผู้ใช้เนี่ยเรียกลิฟต์ กดปุ่มขึ้นกดปุ่มลงเพื่อเรียกลิฟต์ขึ้นลง แล้วก็ระบุชั้น ที่จะไปใช่ไหม ก็คือเราเราจะบอกว่าอะไรครับ เราบอกว่าในระบบของเราเนี่ยมีอะไรไว้ support อ่า คนที่จะมาใช้งานของเราได้บ้าง หรือกระทั่งตู้ เอ ที เอ็ม ใช่ไหมเรามีการสอดบัตร มีการกดหมายเลข มีการโอนเงิน มีการฝาก มีการถอนพวกนี้นะครับ เราสามารถใช้ use case diagram เนี่ยอธิบายได้ หรือแผนภาพลำดับงาน แผนภาพลำดับงานนี่ก็จะบอกว่า เช่นเรามี user นะครับ เช่นเรามี user อยู่คนหนึ่ง user สักคนหนึ่ง user หนึ่งคนนะครับ มากด key แล้วก็มี display ใช่ไหม user ลำดับงานนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า เส้นเวลากำกับ งั้นเวใน ในเวลาที่ผ่านไปเนี่ยเวลาเส้นเวลามันจะวิ่งลงล่าง เช่น user ทำการกด key กด key A ถ้ากด A ให้ไปทำอะไรครับ เช่นเราบอกว่า display A ที่หน้าจอเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นผังเป็นผังลำดับงาน หรือถ้าเกิดว่า press key P กดปุ่ม P มาที่คีย์บอร์ด อาจจะส่งไป print นะครับ print P ออกที่ printer นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น printer เป็นอะไรอย่าง อ่า ได้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็เรียกเป็นแผนภาพอะไรนะลำดับงานนะครับ หรือถ้าแผนภาพอะไรอีก แผนภาพ class diagram นะครับ class diagram เช่นเราบอกว่าอ่า คลาสของ car เนี่ย รถยนต์ รถยนต์ประกอบด้วยอะไรบ้าง รถยนต์ประกอบด้วยล้อ เขียนไทยมั่งอังกฤษมั่งนะปนกัน ล้อแล้วก็ตัวถัง มีอะไรอีกประกอบด้วย เครื่องยนต์ อันนี้เป็น class diagram เพื่อบอกให้รู้ว่า ในวัตถุหนึ่งๆในระบบเนี่ยมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะครับซึ่งคลาสจริงๆก็จะมี รายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะ เราอาจจะไว้เรียนในวิชา ที่เกี่ยวข้องกับ การดีไซน์แล้วก็ออกแบบนะครับการวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบ เชิงวัตถุอีกทีหนึ่งนะครับ หรือแผนภาพสถานะนะครับ แผนภาพสถานะนี่มีอะไรบ้างนะครับเช่น เราบอกว่าสมมติเรามีหลอดไฟอยู่หลอดหนึ่งมีหลอดไฟอยู่หลอดหนึ่ง ตอนเริ่มต้นนะครับหลอดไฟเนี่ยก็อยู่ในสถานะปิด ใช่ไหมอยู่ในสถานะปิดอ่ะปิดนี่อ่า เขาเรียกอะไรนะ ต้องเป็น มนๆหน่อยนะครับไม่ใช่สี่เหลี่ยมเป๊บอ่ะปิด ปิดกับเปิดใช่ไหม หลอดไฟมีปิดอ่า ตอนนี้ตอนติดตั้งหลอดไฟเนี่ยก็ตอนติดตั้งหลอดไฟนี่ยังยังไม่ปิดอ่า หลอดไฟยังไม่สว่าง ถ้าเราต้องการให้มันสว่างก็คือเป็นไงครับ กด สวิตช์ มันก็จะเปิด พอเรามากดสวิตช์อีกทีหนึ่ง มันก็จะปิดนะครับ งั้นในแผนภาพสถานะเนี่ยก็จะบอกถึงสถานะที่เป็นอยู่แล้วก็เงื่อนไขที่ทำให้อ่าเขาเรียกอะไร สถานะมันเปลี่ยนนะครับ อย่างนี้เราก็ไปไว้รายละเอียดในวิชา ที่เกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็วิเคราะห์เชิงวัตถุอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าโอเค ทีนี้ ทำไมทำไมมีการคิดค้นเรื่อง ยู เอ็ม แอล diagram ออกมานะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ยู เอ็ม แอล diagram มันมาช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่าการ สร้าง มโนภาพใช่ไหมมโนภาพ ก็คือคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดอธิบายด้วยข้อความบางที มันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะเช่นการเรียบเรียงคำพูดหรือ การแปลระหว่างภาษาของมนุษย์เพราะว่าใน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 ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย เรามักจะมีนักพัฒนาที่อยู่หลากหลาย ภูมิภาคหลากหลายทวีปหลากหลายประเทศนะครับมาทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ศัพท์แสงที่เป็นขั้นสูงหรือว่าเฉพาะด้านเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำให้เสียเวลาในการทำความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราใช้โมเดลหรือว่ากราฟิกนะครับทางด้านกราฟิกมาช่วยเนี่ย จะทำให้มันคุยกัน คุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ พูดง่ายคือมันช่วยอำนวยความสะดวกในการสนทนาใช่ไหม ไม่ว่าจะระบบนั้นเป็นระบบที่มีอยู่เดิมนะครับหรือระบบที่ต้องการจะนำเสนอขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ถ้าเรา ไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยเราก็อาจจะหยิบเอาโมเดลที่ไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวนะครับ หรือไม่ถูกต้องซะทั้งหมดก็เอามาใช้ได้นะครับ เช่นเราอาจจะวาดบอกว่าเราจะสร้างรถยนต์สักคันหนึ่งแล้วก็วาดแบบหยาบๆขึ้นมาก่อน แล้วก็มั่ง discuss ในรายละเอียดว่าเออถ้าเกิดว่าจะให้มันถูกต้องตาม หลักการในประเทศนี้จะต้องพวงมาลัยอยู่ซ้ายอยู่ขวาพวกนี้เดี๋ยวค่อยลงในรายละเอียด นะครับ เพราะว่าการ การทำกราฟิกโมเดลมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือจริงๆเราไม่ต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก มันก็จะช่วยประหยัดเวลาใช่ไหม แล้วก็ แบบจำลองนะครับ จริงๆมันต้องเน้นความถูกต้องเป็นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ความสมบูรณ์ค่อยตามมา เพราะฉะนั้นการทำ เอ่อเขาเรียกว่าแบบจำลองในครั้งแรกเนี่ยก็ต้องเน้นความถูกต้องก่อน ก็คือสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในระบบเนี่ย ต้องต้องเป็นสิ่งที่ควรจะมีอยู่จริงๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆเติมให้สมบูรณ์ทีหลังนะครับ แล้วก็โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเป็นเอกสารสำหรับทำสัญญาหรือว่าเขียนเป็น proposal เนี่ย เราก็ต้องเขียนให้มันทั้งถูกต้องนะครับ แล้วก็สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นประเด็นคร่าวๆนะครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนเรื่องของแบบจำลองของระบบนะครับ ซึ่งในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเริ่มโดย แบบจำลองเชิงบริบทนะครับเดี๋ยวก็จะไว้ในคลิปถัดไปนะครับ